เธอซีโคนิกเดรโรฟอสเาเบิร์ฟังได้ไหมน้องตึกตึกแสบ ยีใส่มาทำผุนแล้วค่ะพี่น้องเรปใส่กะถ่าย,ายเพิ่งก้วเพิ่งข้างล่างถ <Okay. S 1> ้าจะเอาลูกนี้อุ้มไงมักจะซิทเนี้นยเอาเด้ <Okay. S 1> อเหรอฮะค่าน้งซิทซิทเฮาสิว้าวนอนลูกิงเรือจอดเรือใหม่พี่น้อง,องจอดตามต้องเศร้านะพี่น้องต้องใจนะ ใจค่าเศาที่จอดเป็นปีกันแล้วแต่ถ้าจะคนเมื่อบ้านใดก็ต้อง oh. โอ้เลสันยุงยุงอะยุงอะเสันเดอโอเป่นเดอะเปแดนเดคดออโอ้ what is that f s p i n หว่าอ้าลุไป Bây S-Bahn mình denn hier pro 10 Minuten? đông thiêu, bây wie dễ dàng lắm, mình đang À, I-S-Bahn, chào tất cả các Ski Ja? เรือพี่หนุย่ยจะใส่มาทางฝั่งคนเหรอโอ้คนนั่งเต็มโอวติสเจ้ากวาดเสียนะย่าโอ้ววโอชวนชวนนะมุสน้อยฟูด

Ah, uh, we did the cabin where the fear er about, yeah, no, drink